คำเตือน เนื้อหานี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม กรุณาใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่อายุต่ำกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ดีกราบหนึ่งกราบสองนะครับ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติเกียรติผู้มีแขกทุกคนเลยนะครับ ในวันนี้อยู่ในรายการวรกชนอาร์โซวินล็อกเกอร์ channel นะครับผม วันนี้ผมจะมาเลื้อนคนกัน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับผม คุณผู้ชม ใครที่เพิ่งหลงมาดูนะครับ คลิปใหม่ลงทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลาตอนห้าโมงเย็นใครได้เป็นแรกรับไปเลยยี่สิบ Robux ส่วนไลฟ์สดทุกๆวันอังคารก่อนพฤหัสนะครับผมเวลาหนึ่งทุ่มแจก Robux เหมือนกันเพราะฉะนั้นกดกระดิ่งไว้นะครับจะได้ไม่พลาดเอาละความสนุกจะเป็นยังไง
Let's go!
มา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 รู้ช็อปร้านเติมเกม Roblox ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีผู้ใช้บริการมากกว่า เจ็ดแสน คน ครบวงจร ปลอดภัย และสินค้ามีให้เลือกโคตรเยอะ ว้าว ไม่ว่าการเติม Robux แบบ gift card rate สุดคุ้มที่คุณสามารถเติมได้ในทันที และยังมีไอดีไก่ตันวางจำหน่ายในทุกรูปแบบ การันตีความโหดดูสิแม่งโคตรเจ๋งเลย และที่สำคัญมารุช็อปรับกด game pass ซะด้วย ตัวอย่างเช่น King Legacy Anime Adventure รวมถึง map สุดดัง bloxfruit โอ้โห สุดยอดเลยนะหอมอย่าลืมนะครับ ถูกไวชัวร์ต้องมารุช็อปลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนะจ๊ะ
I have ซี พี ยู คอมคูคูสเปคเจ๋งๆ ภาพเกมเด้งๆ จนต้องร้องว้าว ครบจบในที่เดียวและที่หนึ่งที่เดียวในไทย จัดไปเลยครับ I have ซี พี ยู
ทำไมหัวพี่เป็นตอไม้
โอ้จบแล้ว
ฮะ
ฮะแล้ว
ฮะ
มาดูเป็ดคุยกัน คุยขี้ลิง
อะไรสปอนบ๊อบ เฮ้ยกูฟังเหมือนกูฟังรู้เรื่องอ่ะ ฮัลโหลสปอนโอ้ยสปอนบ๊อบด่านายไอเป็ดมันชอบดูหนัง Roblox นะนายนายรู้ไหมเออ ทำไมมาเป็นตัวเหลืองมาก็ไม่มาเป็นตัวเหลือง
ผมโดนขโมยชุด
พี่มีไอ
ขโมยชุดน้องผมไป
มึงล้อดูมึงมึงลองล้อดูมึงล้อดูกูตัดพี่ตัดน้องมึงแน่มึงลองดู
Yellow Man
โหจริงด้วยไอ้เหี้ย
Yellow
ใครเรากูตัดแต่นอนจบ
อะไร เออแล้วเนี่ยแล้วเนี่ยแล้วเนี่ยไอ้นี่เพื่อนกันไปเนี่ยเอ้าคุณเป็นขโมยชุดเขามาทำไมเนี่ยทั้งสองคน
อันนี้ Yellow Man อันนี้
เอ้ย
เฮ้ย
ซากูปีดูปีดู
อีแมปมึงอะ
เฮ้ยเลือน
พี่
คือได้ไหมฮะ
พี่ใส่เสื้อ oversize หรอแล้วพี่เอาถุงขยะมาใส่ตัวทำไม เสียงจิ้งหรีดบ้างใครบ้านพี่หรือเปล่าจิ้งหรีดดังเกินพี่
ใช่เหรอ
พี่เอ้ยทำไมกูเป็นเนี่ยทำไมกูเป็นสปันบ๊อบ
ไอ้แดงๆแต่นั้นกันใช่ปะ
ไอ้สัส
เ
เราเราเราไปแล้วนะ คนชื่อกีนอ่ะเราเราจะไปเล่นอีกแมปนึงแล้ว
ครับที่รักจุ๊บฮ่าสปองบ๊อบ
กูแปลงร่างอ่ะ
ฮ่าสปองบ๊อบไอ้น่าเกลียด
เขาบอกพระราชาของกูได้หรือยังอ่ะ
พี่
ขอจุ๊บหน่อย
อะไรนะ
สวยจุ๊บโอ้ cringe
ตามรอยพระราชา
สักอย่าง
ขออนุญาตจุ๊บหัวนะ
เอาทุกเพลง
ใครคือไอคุงรู้และพี่รู้ไหมทำไมผมตัวเหลือง
สวยๆขอจุ๊บ
เอาว่าผมเป็นแบ็คแมนไง
แป๊บนึงนะ
Stop girl
แต่เป็นไรอ่ะ
สวยๆขอจุ๊บ
พี่เหมือน
Stop girl
ตอนนั้นออกช่องเขาอยู่
โอ้ย
เสียงอย่างดังเลยพี่
เฮ้ยมันเขี้ยวเว้ยอ้าวแต่เขาไฟไม่มีไม้เฉย โอ้สวยๆครับขอจุ๊บหน่อยกูเกลียดมุกนี้ว่ะ
ติดตามทุกผลงานเลยพี่
ขอขอจุ๊บหน่อยนะครับโอ้สวยๆครับขอจุ๊บหมดโอ้สุดหล่อขอจุ๊บหน่อย
มาจุ๊บเลยแบบนี้
ว้าวเกย์
อยากอยากออกปกคลิปอ่ะ
อยากได้คนข้างหลังน่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ดีไม่ดี
โอ้
โห
มีน้ำใจหน่อยได้ไหมน้องสาวมาอยู่หลังพี่ดีกว่าพี่พาขึ้นรถ
ขึ้นรถไปไหนคะ
ปูนปูน
พูดพูดเลย
เขาพาไปบิน
เฮ้ยนี่มันดูคลิปคลิปกูแน่เลย
ดูทุกคลิป เจอมาอยู่ประมาณสี่รอบแล้วมั้ง
อยากพาไปนั่งรถเล่น
ไม่ไม่ได้พี่ผมรู้พี่จะทำอะไรอ่ะอย่าลืมซื้อเสื้อด้วยนะครับ
อ่ะถูก
ขายเสื้อไปแล้ว
น้องสาวพูดจุ๊บให้ฟังหน่อยได้ไหม
อุ้ยสปอนบ๊อบ
โอ้โหมันมันจะไม่เหมือนนะดิ
น้องสาวผมที่ชื่อรัสเซียเขาฝากมาบอกว่าคิดถึงพี่ไอ
โอ้ตอนนี้เขาฟังเสียงพี่อยู่หรือเปล่า
อ่า
หรอ
โอ้โห
โอ้อ่ะเดี๋ยวอัดเสียงเลยแล้วกัน
ให้พี่เลื่อนหรือให้พี่เอาดีๆเอาเอาอย่างละอันไหมพี่อยากเลื่อนอ่ะ
เอาดีๆก็ได้ เอาเอาแค่เฟรมเดียวพอแล้วอัดแล้ว
พี่ก็คิดถึงน้องรัสเซียเหมือนกันนะครับ
เอาเลยเลื่อนได้เต็มที่เลย
โอ้โหน้องรัสเซียตอนนี้อยู่ที่ไหนครับเนี่ยพี่คิดถึงเรามากเลยได้โปรดมาหาพี่ได้ไหมครับเนี่ยไม่ว่างเหรอโอ้โหไม่ว่างไม่เป็นไรนะทิ้งเบอร์ไว้นะจุ๊บ
แตกต่างกันจริง
ๆเอ้ยคนข้างหลังคือผู้ชาย
ถ้าพูดถึง
โอ้
คนด้านหลังกับผู้หญิง
อ๋อข้างหลังผู้หญิงอ่ะโอ้ยแสดงว่าพี่เปลี่ยนผิดตัวเดี๋ยวพี่ให้ดูนางฟ้าเป็น
เปลี่ยนผิดเปลี่ยนผิด
รางวัลนะจ๊ะ
อุ้ยนางฟ้านางฟ้าในนิยายไม่ใช่ละ
มันมีชื่อด้วยนะตอนเนี้ย
ชื่ออะไรอ่ะ
เจ๊หย่อย
ชื่อไม่เข้ากับหน้าตาเลย
อยากเกาะหลังอะไรเงี้ยซิงเกิน
โอ้มาสิจ้าคุณสาย
<laughs>
โอ้โห
เต็มถัง
อยากร่วมด้วยขอขอร่วมได้ไหม
อยากออกคลิปใช่ไหมจ๊ะพูดดังๆออกมาว่าอยากออกคลิปครับ
เอาแล้วไงพ่อแม่ก็นอนแล้วด้วย
พูดดังๆออกมาถ้าอยากออกคลิปนายจะต้องตะโกน
อ่าสามสองหนึ่งอยากออกคลิปครับ
นี่นี่เราชื่ออะไรนะชื่อน้องนายใช่ไหม
น้องนายนายนายก็ได้ครับ
น้องนายน้องนายนี่ตัวอย่างทำแบบพี่นะจ๊ะ อยากออกคลิปครับ
อยากออกคลิปจังเลยค่ะพี่
อะไร
อุ้ยได้ครับได้ได้ได้
ไปเตี้ยแล้วเห็นไหม
โอ้น้องสาวขอเนี่ยจุ๊บนะพี่สวัสดีหน้าแบบ
พลังมาแล้วพี่ยาย
โอ้ยโอ้ยมีสาวมาจุ๊บมีสาวมาจุ๊บ
ตูดคุณหอมมากเลยตูดนิ่มมากเลยคุณ
Five minutes later.
เดี๋ยวทำไมเลโก้กลายเป็นอย่างนี้
เฮ้ยทำไมเป็นเลโก้
แล้วคือเราจะหายจากการกลายเป็นรักเลโก้ไหม
ต้องพูดจุ๊บมั่วก่อนนะจ๊ะ
ดีตัว
พูดจุ๊บมั่วให้ฟังอีกทีนึงได้ไหมครับคนสวยๆงั้นพูดให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
เมื่อกี้ผมไม่ได้พูดนะ
พี่เคยจะให้ผมร้องเพลงชาติด้วย
พี่เคยให้ผมร้องเพลงชาติด้วย
โคตรเจ๋ง
มิสเตอร์จีอ่ะพี่
ทำไมกลายเป็นเลโก้
อ้าวอยากเป็นเลโก้ทุกคนก็ไม่บอก
no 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 ไม่
อุ้ยน้องเขาอยู่รัสเซีย
เสียงโคตรแบบสิ้นหวังอะ
พูดจุ๊บมั่วให้ฟังได้หรือยังครับ
จุ๊บมั่ว
อุ้ยเฮ้ยน้องพี่โดนจุ๊บป่ะ
เฮ้ยพี่พี่ผมว่าจุ๊บได้นะ
โอ้หลานฉันหนึ่งขวบเขาก็จุ๊บฉันมาแล้วนะเพราะฉะนั้นสิบสี่โตโตโต
จะ ไม่ได้นะ
อะไรอยู่ดี
อ๋ออ๋อโตแล้วโตแล้วโอ้
โอ้ไม่เชื่อขอดูหลักฐานหน่อยว่าโตไหม
โอ้โห
พี่อยากดมตูดมาไหมพี่
โอ้ยนี่คนเลื้อนประทับใจเลยว่ะไอ้หนูขึ้นหลังพี่มาซิ
ได้เลยพี่
หนูชื่อเล่นชื่ออะไร
อะไรอ่ะฝน
น้องฝน
อ่า
เห็นไอ้พวกเลโก้พวกนั้นใช่ไหม
เห็น
พี่จะพาหนูไปรอบนี้หนูต้องพูดว่าเฮ้ยกูให้ทั้งหมดนี่ไงแน่จริงวิ่งตามกูดิโอเคป่ะแล้วเดี๋ยวคือเราจะอยู่หลังพี่พี่จะไม่ทิ้งเราน้องฝนพี่สัญญา
พี่กับพี่
ฝนท่องไว้ในใจไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพี่จะอยู่ข้างฝนเชื่อใจพี่แล้วไปลุยกันน้องฝนเราจะต้องไปเลื้อนเราจะต้องเป็นเลื้อนออกไปถึงเพื่อพูดเลยนะ
อ่า
ผมว่านะ
ให้หมดเลยให้หมดเลยเนี่ยให้หมดเลยเนี่ยให้ตูดเลยเอาตูดเดี๋ยวเดี๋ยวตูด
มาดิมาดิไปไหนเมื่อกี้หันหลังมา
โอ้ไม่นะน้องฝนกำลังจะโดนเติร์ดไปแย่แล้ว
จะหนีไปไหน
ไปน้องฝนลงไปปุ๊บพูดเลยนะ
อ๋อ
ด่ามันด่ามันด่าอะไรก็ได้
ขู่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 เฮาเฮา
อะไรอ่ะ
อุ้ย
พี่คิดดีๆนะพี่จะอยู่กับผู้หญิงคนนี้อะพี่คิดดีๆล่ะ
โอ้น้องฝนเลื้อนไม่เป็นไร
ไม่พี่ไอเขาชอบไงเลื้อนๆนี้
เอ้า
เอง
อุ้ยไอ้จุ๊บมั่วโอ้ยน้องฝนเลื้อนจุ๊บ
เอาเอา
หมาร้องฮีฮีให้ฟังหน่อยได้ไหม
ฮี
แล้วแพะมันร้องไง
แบะแบะ
แล้วถ้าหมากับแพะร้องพร้อมกันน่ะ
แบะฮีแบะฮี
เฮ้ยลองสลับดิ
แบะ
โอ้ยม้าโรคจิตโอ้ยม้าหน่วยก้านดี
แต่ขาขาด้านหลังรีบไปหน่อยนะ
โอ้ขาลอยด้วยไหมนะขาหน้าแข็งแรงจัด
ไอพี่ที่ที่ฟาร์มผมเขาเอาเวย์โปรตีนผสมหญ้ากิน
มาบึก
ดื่มโปรตีนวันละกี่ขวด
โอ้ยเป็นถังเลยพี่
เรียกเป็นขวดแล้วโอ้ไม่นะนาย
ฮะ
มึงอีกแล้วอ่ะ
ใช่ผมเองแหละผมก็คือน้องตายแหละ
โอ้ยนี่สามคลิปติดแล้วมีมึงทุกอันเลยเนี่ย
เพราะผม follow พี่ไว้ไง
เพราะฉะนั้นใครอยากออกคลิปก็ต้อง follow ใช่ไหม
ก็ต้อง follow ด้วยเหรอ
สวัสดีครับสุดสวย
สองบาทไหมมีสองบาทไหมสองบาทสองบาทสองบาท
มีใจได้ไหมครับน้องฝนจุ๊มอ่ะ
ไม่มีอ่ะ
อ้าวนี่ถ้าให้ให้ใจได้ได้สองบาทเลยเนี่ย
ไม่เอาจะเอาตูด
เอ้าเฮ้ยน้องฝนน้องฝนพี่แนะนำเลยม้าม้าพี่หน่วยก้านดีจัดดูเนี่ยข้างหน้าเน้นกล้ามข้างหลังอ่ะเน้นตูดอย่างเดียวเลยขาเลยไม่ออกเลยออกจากตูดเฮ้ยน้องเสือพูดว่าตูดแน่นน้องฝนครับน้องฝนน้องฝนอยู่ที่ไหนน้องฝนดูดูดูพี่ดูพี่ดูพี่ให้ดี
โอ้
โอ้โหเอวอ่อนแล้วด้วย
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ปายขอลาไปก่อนนะคะจุ๊บหมว